อ้าวมื้อนี้เรื่องหยัง
มื้อนี้เอาเรื่อง
ปู่เทพมื้อนี้
นกกระจอก กับคนมีบุญคุณต่อกันแนวใดแต่โบราณแต่พ่อแต่แม่เพิ่นเป็นหยังเพิ่นบ่ให้ฆ่านกกระจอก
เป็นแนวใดว่ามาลอง
บาดนี้ เมืองพาราณสี มีพญา มีพญาพรหมราชกับเมีย ได้ลูกสาว
เออ
สดสวยงดงามก็เลยบาดนี้ มียักษ์ลงมากินคนซั่นแล้วบาดนี้มีหุ่งใหญ่
เออ
หุ่งใหญ่ลงมากินคน
อืม เออ
บาดนี้เราก็เลย กินไปหมดในแผ่นดินนี่ว่าแต่เห็นคนหาหยุมกินหยุมกินคือหาหยุมกินตำบักหุ่ง
เออ หุ่งไง
เออหุ่งหุ่งเพิ่นเอิ้นคำแม่นซุมื้อมันแหลวใหญ่
เออ เออเออ
เพิ่นเอิ้นหุ่งโบราณเอิ้นหุ่งใหญ่
อืม
บาดเฮ็ดจั่งใด มีลูกสาวผู้เดียวโลดเลยย้าน ยักษ์มากินย้าน หุ่งใหญ่มากินก็เลยเอาไปขังไว้ในกอง
เออ
กองเพล ก็จั่งได้เอิ้นชื่อนางคำกอง ขังไว้แล้วบาดนี้ ก็เลยเฮ็ดจั่งใดลูกผู้ข้าจั่งสิบ่ตายหมดความคิดให้
อืม
พวกบ่าวไพเสนาไปตีฆ้องร้องป่าว ให้มาฆ่าหุ่งใหญ่ไผมีไผมีวิชาฆ่าหุ่งใหญ่ เพิ่นสิยกนางคำกองให้กับให้นางเมือง
เออ
ให้เป็นพญาแทนวันออก
เออ
อยู่มาแล้ว หมดไปไสก็หาบ่ได้ เสนาไปไสก็มิดไปไสก็มิดคนมันย้านเนาะบาดนี้ก็เลยไปพ้อนกกระจอกนกกระจอกเห็นอยู่ตอนน้ำง่อยอยู่นำสายไฟสวดสวดอยู่นั่นโจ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 
เออ
โจกันบาดนี้ก็ ก็เลย ถาม นกกระจอก นกกระจอกแม่เอิ้นถามมันพวกบ่าวไพศนาไปจังไดมาจังไดโอ้ยมาหาคนไปปราบ
หุ่งใหญ่ดิ
หุ่งใหญ่ว่าซั่นซอยได้ถอนซอยพวกผู้ขานกกระจอกมีปัญญาบ่โอ้ยปัญญาส่ำนี้ข้อย บ่ย้านเด้ว่าซั่น
เพิ่นว่าไป
ก็เลยนกกระจอกว่า
เออ
บาดนี้ก็เลยไป ไปก็ เบ้ากันแล้วเพิ่นก็ไปทูลพญาบาดพญาว่าโอ้ยซอยเหลือได้ถอนพญานกกระจอก เออไปสิ ให้เจ้ารับปากข้อยเด้อ รับปากให้ข้อยว่าหยังให้เจ้าเฮ็ดนำว่าซั่นเพิ่นว่า
อืม นกกระจอกว่า
นกกระจอกว่าก็เลย บาดนี้พญาพรหมกันนี่เพิ่นก็เลยรับปากกับหุ่งว่าเอาจังซี่บ่ เจ้ากับนกกระจอกนี่แข่งกันบ่ว่าซั่นคันแม่นเจ้าเฮ็ดได้หมดทุกแนวหมู่ข้อยสิให้กินหมดให้กินฮอดลูกสาวข้อยว่าซั่นให้กินหมดเจ้าสิเฮ็ดได้บ่เฮ็ดได้หมดว่าซั่น
หุ่งไงวะ
ยุ่งหุ่งผู้หุ่งเป็นผู้รับปากแล้วนกกระจอกก็เลยรับปากว่าเอามื้ออื่นเฮาสู่วิชากันเนาะว่าซั่น
เออ
เพิ่นก็ถูกให้ข้อยเฮ็ดหยังให้เจ้าเฮ็ดนำเพิ่นว่า
เออ
หุ่งใหญ่มันโตใหญ่เนาะ นกกระจอกก็พาเซิน หาเบิ่งหมดเนาะเซินไปเซินมาบาดนี้ เซินแถหน้าแถหลังเฮ็ดเฮ็ดคือนกกระจอกเฮ็ดนั่นล่ะบัดหาตกฮอดดินทรายก็ให้สั่นขนเด็ดๆๆๆก็เฮ็ดนำบัดบัดเพิ่นสิเอาเพิ่นตายได้บัดนี้นกกระจอกก็พาเซินแต่ขี้ฟ้าพุ่นแล้ว
เออ เออ
ใส่พระลานหินเวดนกกระจอกก็เซินเพิ่นนี่ก็ปังลงคอหักตายกันแล้วบัด
ดิ่งมาเลยวะ
คอหักตายก็เลยพญาก็เลยโอ้ยก็มาดีใจให้แท้ ข้อยสิให้เจ้าแต่งงานกับลูกสาวข้อย
อ๋อสี่นาที
ข้อยก็สิให้เจ้านั่งเมือง
เออ
ครึ่งหนึ่งว่าซั่นก็สิแต่งลูกสาวให้ นกกระจอกก็เลยว่าโอ้ยข้อยเอาบ่ได้ดอกข้อยเป็นสัตว์ สัตว์กับคนแต่งงานกันบ่ได้เอาจังซี่ซะ เอาจังไดว่าซั่น
อืม
ให้หมู่เจ้านั่น หนึ่งอย่าฆ่านกกระจอก
เออ
ให้นกกระจอกนี่ซนนำตามเฮือนตามซ่านให้ซนใส่ข้าหมู่เจ้าอยู่เพราะว่าหมู่เจ้ามีหม่อง อยู่หม่องเซานกนี่บ่มีหังนกกระจอกสิบ่เฮ็ดหัง
เออ
นกกระจอกบ้านนี่จังว่าโบราณเพิ่นว่าอย่าไปฆ่านกกระจอกเด้อมันเป็นบาปมันเป็นบุญคุณต่อคน
เอาเสมอนี่
อันนี้เพิ่นก็เลยว่าสัตว์มีบุญคุณต่อมนุษย์ จบ